ยายไลก็กำลังจัดพี่น้อง ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะ อันนี้ก็จัดแล้วก็สิไปแจกกับปิ้งไก่พี่น้อง ให้ชาวบ้านนาโมงกับพี่น้องนี่แหละพี่น้อง ให้กินนำกันเนาะ อาหารแซ่บๆ เกิดอีกแล้ว คุณแม่เพิ่นก็สนับสนุนยายไล ยายไลก็ขยันพี่น้อง
สบายดีพี่น้องทุกคน
ยายไลกับยายอ้วนนี่ ไปอยู่นำกันซะ <laughs> ปลูกนำกันซะ คือสิสวนใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เนาะ นี่ ผักพี่น้อง
โอ้ย
สิมีสะระแหน่พี่น้อง
เอาในบ้านนี่แหละ
สะระแหน่
เอาเขาจะปลูกได้แม่
แซ่บ เก็บสะระแหน่ โอ้ สะระแหน่ยายไลมีพี่น้อง สิมีตั้งส่าย ผักชี แล้วก็ผักสลัดพี่น้อง เพิ่นกำลังจัดเนาะ บ่าวแพงก็สิ ปิ้งไก่ก็ใส่ถุงไว้แล้วพี่น้อง จัดผัก บ่าวแพงโทรมาบอกเพิ่น เพิ่นดีใจ <laughs> ได้ขายปิ้งไก่ มีคนมาเหมาปิ้งไก่เพิ่น อ้วนเฮ็ดขยุกขยุย
เจ้าบ่เมื่อยพี่น้อง
บ่เมื่อยเพิ่นว่าพี่น้อง
เจ้าบ่เมื่อย เงินบ่เมื่อยเนาะ
บ่าวแพงก็สิไปให้แม่เฒ่าน้องวันใหม่ แล้วก็ป้าบ่าวแพงอยู่บ้านศรีสว่างเนาะ แล้วก็สิไปให้ยายอ้วนน้องวันใหม่นำพี่น้อง ปิ้งไก่นี่ ผักนี่บ่าวแพงนี่สิบ่เอาดอก <laughs> สิให้คนอื่นเนาะ ผักบ่าวแพงก็มี แม่น บ่าวแพงก็สิเอาไปให้ป้าบ่าวแพงพี่น้อง ผักนี่
อุ้ย มันบ่หุบจ้ะแพงเอ้ย
เอาซ้ำนั่นแหละยาย เดี๋ยวเราเบิ่งเราชมเนาะพี่น้อง จบคลิปไปก่อนเนาะ ตอนไปพุ้นละแจก ป้าเมาก็สิไป ตอนนี้ก็ฮอดบ้านป้าแล้วพี่น้อง
เอาผักไปใช้
เอามาให้เจ้า
ว้าว เอามาหาแจกบ่
แม่น มีผู้ใหญ่ใจดีปิ้งไก่มาให้พร้อม อันนี้ให้ป้าสานำเด้อ แบ่งให้ป้าสานำ สองปิ้ง แบ่งให้ป้าพี่น้อง หูเพิ่นบ่ดีปานใด ป้าบ่าวแพง หูเพิ่นบ่ค่อยดี บัดนี้บ่าวแพงก็สิลงไปเฮือนอันแม่ใหญ่น้องวันใหม่ต่อพี่น้อง แม่ใหญ่น้องวันใหม่ต่อ นี่ก็เอาผักมาแล้วก็กับปิ้งไก่ บ่าวแพงก็สิไปต่อเนาะ ไปเฮือนแม่ใหญ่น้องวันใหม่ ຕອນນີ້ກໍມາຮອດເຮືອນແມ່ໃຫຍ່ນ້ອງວັນໃໝ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ຈັກເພິ່ນໄປໃສ. ບໍ່ມີໃຜຢູ່ເຮືອນພີ່ນ້ອງ. ບ່າວแพงກໍຊິໄດ້ເອົາອອກນາເນາະ ໄປໃຫ້น้องวันใหม่ກັບຍາຍອ້ວນຫັ້ນແຫຼະ ເອົາອອກນາພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ກໍຊິເປັນທາງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ທາງອອກໄປນາບ່າວแพง ທາງອອກໄປນາບ່າວแพง ຝົນຕົກກະຊິປະມານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. <laughs> ຝົນຕົກ ໜາວພີ່ນ້ອງ ໜາວແຮງຂະໜາດເນາະ. ແມ່น้องวันใหม่ກໍບໍ່ຢູ່ บ่าวแพงກໍຊິໄປໃຫ້ຍາຍອ້ວນ ແລ້ວກໍຊິໃຫ້ຍາຍອ້ວນເອົາມາໃຫ້ເອື້ອຍເພິ່ນເອງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈັກເພິ່ນໄປໃສ ບໍ່ຢູ່ເຮືອນ. แพงກໍຊິອອກມານາ ປາດໂທ້ ເບິ່ງສະພາບຫົນທາງເນາະ. ໄປໄດ້ຈັ່ງໃດເນາະ. ນີ້ຄືທາງໄປນາบ่าวแพง ທາງໄປຫາຍາຍອ້ວນ. ສຸດໂຫດພີ່ນ້ອງ ສຸດໂຫດທໍລະຫົດ. <laughs> ນີ້ຊິເປັນຫ້ວຍ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫ້ວຍແຮງກະດີ ຝົນຕົກພີ່ນ້ອງ ໄປກະບໍ່ເປັນ. ຄືທາງທຸລະກັນດານແຮງພີ່ນ້ອງ. ບ້ານນາบ่าวแพง ພໍ່บ่าวแพงທ່ຽວຢູ່ຄູ່ມື້ພີ່ນ້ອງ. ມີແຕ່ຫຼຸມ ມີແຕ່ບໍ່ພີ່ນ້ອງ. ຝົນກະຕົກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຟ້າມືດ. ໂອ້ ຖຽງນາบ่าวแพงຢູ່ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ຊິເອົາອອກໄປໃຫ້ຍາຍອ້ວນເນາະ ຊິໃຫ້ເພິ່ນເອົາໄປໃຫ້ເອື້ອຍເພິ່ນເອງ ປີ້ງໄກ່ກັບຜັກ. ຜັກນີ້ໄປໃຫ້ແມ່ເຖົ້າน้องวันใหม่ເບິດພີ່ນ້ອງ ແມ່ໃຫຍ່น้องวันใหม่ເບິດເນາະ. บ่าวแพงຊິບໍ່ເອົາໄວ້ ເພາະວ່າຜັກบ่าวแพงກໍມີແລ້ວ. ທາງອອກໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ສັງເກດ ລຳບາກລຳບົນ.
ວ່າຊິຮອດຍາຍອ້ວນນີ້ບໍ່ແມ່ນຂອງງ່າຍເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປເບິ່ງພີ່ນ້ອງ น้องวันใหม่สิอยู่กับยายอ้วนอยู่บ่ ฝนตก วันใหม่ อ๋อ โอ้ น้องวันใหม่พี่น้อง น้องวันใหม่ วันใหม่ แล่นมาแล้วพี่น้อง
หยัง
เอาบ่ปิ้งไก่ ปิ้งไก่ จับเอาไม้หนึ่ง นี่ไปให้แม่ใหญ่นำเด้อ แม่ใหญ่หลางนำเด้
อ โดย
ขอบคุณแม่ไว้
ขอบคุณแม่น้าไม้เด้อ
แม่ใจดีทางสิงคโปร์ <laughs> แม่ใจดีทางสิงคโปร์ ขอบคุณแม่ใหม่ไว้ ขอบคุณแม่ใหม่
ขอบคุณแม่ใหม่เด้อ
เอ้า
ขอบใจแม่ แม่สิงคโปร์หลาย
แม่สิงคโปร์ แม่ใจดี <laughs> วันใหม่ได้กะปิ้งไก่ อันนี้กะสิไปให้แม่ใหญ่ของวันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบ่อยู่ อันนี้กะสิให้ยายอ้วนเอาไปให้ สองปิ้งแบ่งกันพี่น้อง ดีใจบ่
ดีใจ
ดีใจเฮ็ดแนวใด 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 ดีใจเฮ็ดแนวใด
ดีใจแล้ว
ใจหลาย ดีใจหลาย
ดีใจพี่น้อง วันใหม่ดีใจ เอาผักไปไว้ให้แม่ใหญ่ไว้ แม่ใหญ่ล้างเด้อ
โดย
แม่ ผักยายไล คุณแม่ใจดีสนับสนุนให้ไปแจก
โธ่ ได้ผักได้หญ้าเนาะพี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ ขอบอกขอบใจหลายๆ แม่ทางสิงคโปร์ แม่ใหญ่ใจดีอยู่สิงคโปร์ สิลูก
นี่ไปให้ ไว้ให้ป้าล้างได้ไหม
ตอนนี้ไปให้เอื้อยเนาะพี่น้อง แม่ใหญ่ของแม่วันใหม่ เป็นเอื้อยของยายอ้วนเนาะ ขอบอกขอบใจหลาย ที่สนับสนุนยายไล
เอาอันนี้ก็ไว้ไปให้
ให้ไผ
ป้าล้าง
เอาไปก็แม่น
แม่น ให้ยายล้าง
ของเพราะว่าผักยายอ้วนนี่ก็หลายเนาะพี่น้อง
ผักหลาย
ยายอ้วนก็บ่เอาดอก สิไปให้คนอื่นเนาะ แต่ยายอ้วนก็เก็บเนี่ยแหละสองถังพี่น้อง มาเบิ่งดูว่าสิผากไปให้ป้าเมามื้อแลง
โอ้โธ่ พี่น้อง ยายอ้วนสิผากไปให้ป้าเมา
ไปให้ป้าเมาคั้นส้ม นี่เก็บแล้วเรียบร้อยบิดเลยเนาะพี่น้อง คิดว่าบ่าวแพงต้องมามื้อแลงนี่ก็สิผากไปให้ป้าเมาคั้นส้ม เพราะว่าป้าเมากับป้าแพงบ่ได้ออกมานาแต่ดนแหละ เพิ่นคือสิอยากส้มผักไปแหละ แล้วก็เก็บอีกคุหนึ่งเนาะพี่น้อง ไปสิไปให้เถียงใกล้นี่แหละพี่น้องเอ้ย
เถียงนาใกล้กันพี่น้อง
เถียงนาใกล้กัน เพราะว่าแม่บ่าวแพงก็บ่หวาดบ่ไหวแล้ว มื้ออื่นก็สิได้ลงตลาด ตลาดตอนแลงวันอังคารไปขายผักคือกันพี่น้อง
บ่หวาดบ่ไหวพี่น้อง
ผักหลาย
อ้ายนี่ อ้ายนี่
อ้อย วันใหม่ได้ปิ้งไก่ พี่น้อง ยายอ้วนก็เก็บ สิไปให้ป้าเมา
นี่พี่น้อง ยายอ้วนก็อยู่นามื้อนี่บ่มีแนวเฮ็ดเนาะ นั่งเก็บผัก เพราะว่าอากาศก็ดี บ่แดด ฝนตกรินอีก ตอนนั้นสิไปให้ป้าเมา ตอนนี้สิไปให้พี่น้องเถียงใกล้นี่เนาะ
ไปให้ป้าเมาพี่น้อง
เพราะว่ามันเป็นผักคั้นส้ม
มื้ออื่นนี่น้องวันใหม่ก็มีข่าวดีแล้ว ได้จักรยานกับกระเป๋าไปโฮงเฮียน
เฮาก็บอกสาวครู
บอกสาวครูว่าแนวใดลูก
ว่าเฮาได้รถถีบนี่
เออ ได้รถถีบ สิไปบอกสาวครู
แล้วก็บอกสาวครูอีกว่าได้กระเป๋า
ບອກສາວຄູວ່າແນວໃດເກາະ?
ບອກສາວຄູວ່າລົດຖີບກໍໄດ້ ກະເປົາກໍໄດ້ ກໍເວົ້ານຳອ້າຍຫັ້ນນີ້.
ໂດຍ.
ໂອ້ຍ <laughs> ດີໃຈແຮງ ໂຫ ດີໃຈແຮງພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງເພິ່ນດີໃຈ ໂຫ.
ຖ້າລົດຢາກໄປປາກຊ່ອງ ສັ່ງລົດກໍສັ່ງສີເອງ.
ດີໃຈແຮງ ນ້ອງວັນໃໝ່ດີໃຈແຮງ ຊິໄດ້ລົດ. ມາຫັນມາຄຸຍນະແມ່ ດີໃຈ.
ເອີ ບໍ່ໄດ້ລົດເດີ. ໄປຝາກເງິນໃຫ້ແມ່ມີແມ່ຈຽວ ແລ້ວກໍແມ່ໃຫຍ່ໃຈດີ ທາງສິງກະໂປບໍ.
ດີໃຈໂຫ ພີ່ນ້ອງ ເຫ ສາຍຕາວັນໃໝ່ ໂຫ ຍາຍອ້ວນຊິເກັບຜັກ. ເອົ້າ ພີ່ນ້ອງ ເວລາກໍສົມມາພາຄວນເນາະ ບ່າວແພງກໍຊິຂໍປິດຄລິບສ່ຳນີ້ເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນຄຸນແມ່ໃຈດີທາງສິງກະໂປທີ່ສະໜັບສະໜູນຍາຍໄລ ແລ້ວກໍໃຫ້ບ່າວແພງເອົາປີ້ງໄກ່ມາກິນກັບຄອບຄົວ ແລ້ວກໍບ່າວແພງກໍຄືຊິກິນບໍ່ເບິດ ມັນຫຼາຍເນາະ ແລ້ວກໍແບ່ງພີ່ແບ່ງນ້ອງກິນ. ຈັ່ງໃດກໍຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນຄຸນແມ່ຫຼາຍໆເດີ ຂໍໃຫ້ຈະເລີນຈະເລີນລ່ຳລວຍຕະຫຼອດໄປເນາະ ສຸກກາຍສະບາຍໃຈຕະຫຼອດໄປ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງພີ່ນ້ອງ.
ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ ບອກນະແມ່ລູກ.
ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ.
ແມ່ເອີຍຊະ.
ແມ່ເອີຍ.
ສະບາຍດີ ບັດນີ້ສະບາຍດີແມ່.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ສະບາຍດີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່.
ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ສະບາຍດີ.
ສະບາຍ.